สวัสดีค่ะ มาพบกับเรา MCT News ในช่วงเฉพาะกิจนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ได้นำเสนอภาพบรรยากาศการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง รอบคัดเลือก ในโครงการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะเพลงไทยลูกทุ่งครั้งที่ 5 ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และในวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคมนะคะ เป็นการประกวดรอบชิงชนะเลิศ ณ สวนสาธารณะผลกิ่งเพชร อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาเขตวังไกลกังวล ร่วมกับเทศบาลเมืองหัวหิน และสภาวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต่อไปนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศสดจากคุณแก้วตาเอี่ยมศรีวรรณนะคะ คุณแก้วตาคะ
ค่ะคุณอรวรรณคะและที่ดิฉันยืนอยู่นะคะ เป็นภาพบรรยากาศภายในงาน จะเห็นได้ว่ามีประชาชนนะคะ ให้ความสนใจมาร่วมงานประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งเป็นจำนวนมากสืบเนื่องมาในจากทุกๆ ปีนะคะ โดยปีนี้จัดขึ้นที่สวนสาธารณะผลกิ่งเพชรอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นปีแรกนะคะ และที่มากกว่านั้นในปีนี้เนี่ยยังชิงเงินรางวัลรวมกว่า 30,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จัดโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล ร่วมมือกับเทศบาลเมืองหัวหิน และสภาวัฒนธรรมจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เมื่อเวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ บริเวณจุดลงทะเบียนได้มีผู้ร่วมงานและผู้เข้าประกวดเริ่มเดินทางมาลงทะเบียนกันบ้างแล้ว จะเห็นว่าบรรยากาศรอบๆภายในงานเน้นเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม 4 ภาค มีร้านอาหารและเครื่องดื่มให้บริการอย่างมากมาย และในช่วงเวลา 19 นาฬิกาได้รับเกียรติจากท่านชาญดำรง ณ นคร รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล อัญเชิญถ้วยพระราชทานสู่ประรำพิธี และท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวะวสุนทราภิวัฒน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล เป็นประธานในการกล่าวเปิดงานโครงการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะเพลงไทยลูกทุ่งครั้งที่ 5 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณโจนัสแอนเดอร์สัน และคุณดี้นิติพงษ์หอนาค มาเป็นคณะกรรมการในการตัดสิน และแขกรับเชิญคนสำคัญคุณโกติอารามบอย
นะครับได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ นะครับบอกได้เลยว่าเป็นเวทีที่ หนูว่าเป็นเวทีที่ทรงคุณค่าและยิ่งใหญ่สำหรับนักร้องประกวด
ก็อยากจะให้ท่านนะคะกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานโครงการอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปะเพลงไทยลูกทุ่งครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับก็เป็นการอันที่หนึ่งก็คือเป็นการอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งไทยนะซึ่งเป็น วัฒนธรรมของไทย อันที่สองก็เพื่อให้มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นี่ เข้ามามีส่วนร่วมกับสังคมหรือชุมชน ซึ่งเป็นนโยบายของมหาลัย และอันที่สามก็เป็นกิจกรรมหนึ่ง ที่มหาลัย เป็นการในเชิงของการบริการวิชาการแก่สังคม
ในรอบชิงชนะเลิศได้แบ่งออกเป็น2รอบ คือรอบเพลงช้า1เพลง และรอบเพลงเร็ว1เพลง จากผู้เข้าประกวด10คนสุดท้าย ค่ะและทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะ คือผู้ชนะเลิศในการประกวดโครงการอนุรักษ์ส่งเสริมเพลงไทยลูกทุ่งครั้งนี้ค่ะ ค่ะรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับการประกวดโครงการเพลงไทยลูกทุ่งครั้งนี้คะ
ครับตอนแรกก็ ต้องรู้สึกตื่นเต้นก่อนนะครับเพราะว่า มันเป็นการแข่งที่ได้ถ้วยพระราชทานแบบ เป็นทรงเกียรตินะครับครับก็ตื่นเต้นนิดหนึ่งครับเพราะว่ามีคู่แข่งนะครับที่แบบ มีความสามารถเก่งนะครับแล้วก็ ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินนะครับแล้วก็ ทางที่ผู้ร่วมจัดงานนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและภาพรวมทั้งหมดภายในงานวันนี้นะคะ ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นไอของความเป็นไทยลูกทุ่งผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยสี่ภาคก็ได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะดิฉันแก้วตาเอี่ยมศรีวรรณสำนักข่าว MCT News รายงาน
ทั้งหมดนี้คือรายการ MCT News ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ดิฉันอรวรรณ สุวรรณพยัคฆ์และทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ